พบกับธัญญาผ้าฝ้ายนะคะ วันนี้ธัญญามาแกะงานเสื้อยืด Ecoprint นะคะ ไซส์ XL ผืนที่สี่แล้วนะคะ ผืนนี้ผืนที่สี่แล้วเนาะสำหรับรอบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันว่าใบไม้จะเปลี่ยนสีเป็นอะไรนะแทนแทนแทนว้าว อันนี้ใบยี่โถค่ะพี่ๆค่ะเนี่ยค่ะใบยี่โถก็จะได้ <coughs> ขออภัยค่ะ ก็จะได้สีเหลืองปนขาวนะ น่าจะเป็นใบอ่อนกับใบแก่ของเขาเนาะอ่า นี่สวยๆเลย อันนี้หูกระจง หูกระจง นี่อะไรเนี่ย ใบอะไรไม่รู้ ออกข้างรั้วเนี่ย อันนี้ลองดูว่าใบเขามีแมลงเกาะกิน แต่ไม่ให้ฟอร์ม ไม่ให้สีเลยนะคะ นี้ อ่า โอ้ สวย อันนี้ธัญญาแบบว่าจำชื่อไม่ได้นะ <laughs> เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันเห็นฟอร์มใบสวยดีนะ แล้วก็ตกแต่งกับก้นจ้ำเนาะนี่ค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปเรามาแกะใบ ว้าว ยูคาลิปตัส นี่ ยูคาลิปตัสสวยมาก แล้วก็จะมีเครือผักแคบ <laughs> หรือว่าผักตำลึง ผักตำลึงตัวผู้นะคะ เขาจะไม่ให้ฟอร์ม ไม่ให้สีเนาะ ตำลึงอะ แล้วกับเครือเถาวัลย์ เครือเถาวัลย์ แล้วก็อันนี้เป็นสาบเสือนะคะ ผสมกัน อันนี้ก็จะเป็นเฟิร์นนะคะ เฟิร์น อันนี้เป็นเครือเถาวัลย์ อันนี้เป็นตำลึงตัวผู้นะคะ เขาก็จะเป็นใบหยักๆ ถ้าตำลึงตัวเมียใบก็จะกลมๆกว่านี้นิดนึงนะคะ นี่ก็จะเป็นใบไม้รูปหัวใจ เป็นเครือเถาวัลย์ สลับกันแทบไม่ค่อยเห็นเลย <laughs> เพราะว่าเขาพันกันไปหมดเลย ตัวนี้ อ่า และนี้จะเป็นใบอะไรเนี่ย ใบอะไรเนี่ย ออก ออกข้างบ้านเนี่ย เหมือน เหมือนใบอันนั้นเลยอะ อะไรนะ กระแป๊กอะ ใบฉำฉา เหมือนใบแป๊กเลย <laughs> เหมือนใบฉำฉา ใบเขาจะฟอร์มใหญ่คล้ายๆนะ แต่อันนี้ธัญญาไม่แน่ใจ เพราะว่าเขาเพิ่งออกข้างบ้าน เห็นฟอร์มเขาสวยดี ก็เลยเด็ดมาเลย เด็ดเพื่อที่ให้เขาโปร่งใหม่เนาะ ผลิใหม่ อ่า แต่งด้วยก้นจ้ำก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะนี้บางส่วนมาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่รู้ใบ แต่ว่าอีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บางใบอาจจะไม่รู้ต้องขออภัย อันนี้เป็นใบคอนก้อมหรือว่าใบมะรุมนะคะ เขาจะให้ฟอร์มใบสวย ส่วนนี้จะเป็นใบทองอุไรนะคะ ทองอุไร นี่ก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง ตัวนี้ใบสาบเสือนะคะ ใบสาบเสือ อันนี้ใบอะไรไม่รู้เนี่ย โอ้ สวยไปอีกแบบหนึ่ง แมแมลงเกาะกินอันนี้ไม่น่าจะใช่ทิ้ง คล้ายๆกับทิ้งถ่อน แต่ว่าไม่ ไม่ใช่เนาะ แต่ว่าแมลงกินเยอะเลย <laughs> ก็ดูเป็นธรรมชาติดี ดูคลาสสิกดีนะคะ แมลงเกาะกัดกินหนอนกินหนอนกินไปเยอะเลยนะนี่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นมะรุม ใบมะรุมนะคะ ใบมะรุมเขาก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่ง คือ คือฟอร์มใบเขาสวยนะ แต่ถ้าเขามาอยู่ใกล้กับใบสักเนี่ย เขาจะอาจจะเปลี่ยนเป็นสีม่วง เพราะว่าจะได้อิทธิพลการซึมสีของใบสัก ใบสักนี่คือเขาจะให้สีเข้มมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ใบสัก ไหล <laughs> ที่แรก ที่แรกใส่เต็มเลย แต่ว่าไหล ใบสักไหลมาครึ่งใบนะคะ ย่นด้วย <laughs> เป็นศิลปะไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นใบปีบนะคะ ใบปีบ อันนี้เป็นทองอุไรนะคะ นี่เป็นทองอุไร อันนี้จะเป็นเครือเถาวัลย์ไม่ค่อยเห็นชัด อันนี้คือใบตำลึงนะคะ เนี่ยจะไม่ค่อยเห็นชัด ส่วนนี้ก็จะเป็นทองอุไรนะคะ สลับกับ เอ่อ ดอกก้นจ้ำ นี่สวยไปอีกแบบหนึ่งเลยนะคะ นี่ นี่ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นใบมะรุมนะคะ ใบมะรุม ใบมะรุมต้อง ต้องแกะ hardcore หน่อย จะออกง่าย ถ้าแกะหยิบทีละใบไม่ค่อยออก อันนี้ก็ก้นจ้ำ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น เอ่อ ยอดของใบปีบนะคะ ใบปีบ ใบปีบเขาก็จะให้เหลือง เหลืองทองนะคะ นี่สวยไปอีกแบบหนึ่งเลย ก็อันนี้ก็ใบอะไรเอ่ย อ่า อันนี้ใบคูณ ใบคูณ ให้โดโทนน้ำตาลก็เลยเอา เอ่อ ก้นจ้ำมาแต่งเขาก็จะเป็นสีส้ม ก็จะดูสดใสขึ้นมาเลย จากน้ำตาลเนาะ ก็จะมีสีส้มสดใส แล้วก็แต่งแต้มเขาให้ดูมีชีวิตชีวามากขึ้น อย่างเงี้ย อ่า อันนี้ก็ ก็สวย สวยแบบคลาสสิกไปอีกแบบหนึ่งสำหรับผืนนี้ โอ้ ด้านข้าง ด้านแขน แกะยังไม่หมดเลย ใบคอนก้อม ใบมะรุมนี่คือแกะยาก อันนี้ก็ปีบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นว่านเทวดาค่ะพี่ๆ ตัวนี้เนาะ ว่านเทวดา ส่วนมากจะเอาไปไว้ตรงแขน คือนึ่งนาน ถ้านึ่งไม่ค่อยนานนะจะแกะง่ายกว่านี้นะคะ <laughs> นี่นึ่ง เก้าสิบ นาที แต่ว่าใช้เตาแก๊สอินฟราเรด เราไม่ใช้ดังหลัว เพราะว่า อ่า เราต้องไปทำงานอย่างอื่นด้วยเนาะ ไม่มีเวลา ไม่มีเวลา อ่า อันนี้ก้นจ้ำนะคะ สีส้มนี่คือก็ ก็จะเป็นดอกก้นจ้ำโอ้ย แกะออกมาแล้วสวยนะพี่ๆ ใบไม้เปลี่ยนสี ตื่นเต้นมากมาย โอ้ อันนี้อะไรเนี่ย ใบสัก โอ้ ใบสักทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย โอ้ สวยไปอีกแบบหนึ่ง ใบสักใบใหญ่เกิน แล้วเขาเละๆนิดนึง นี่ค่ะ ก็ ก็จะเป็นศิลปะอีกแบบหนึ่งนะ สีก็จะเปลี่ยนไป นะคะอันนี้ถ้าไม่เห็นจะไม่รู้เลยว่าใบอะไรนะเป็นใบสักนะคะอันนี้ปีบนะคะน้องปีบ นี่ก็ใบปีบนะคะใบปีบ ใบ อ่อนกับแก่ก็ให้โทนสีที่ต่างกันนะคะ เอาน้องออกก่อน